อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้าแล้วนะจ๊ะ ช่วงนี้กระแสคัน อี โว เดือดสุดๆนะคะ ลูกค้าหลายท่านก็ request มาว่า พี่ผมอยากได้รอกเกรดพรีเมียม แต่จะไปเล่นสตาร์ดิกก็ไม่ไหว ก็เลยต้องแบบแนะนำหน่อยได้ไหมครับพี่ นี่ หนูไม่อยากจะบอกนะคะ วันนี้ปล่อยไปเยอะมากนะคะ กับเจ้า G-Max RAIJIN นะคะ เบอร์พันนะคะ เอส ดับเบิลยู ลูกปืนกันน้ำเค็มนะคะ เป็นลูกปืนสแตนเลสนะคะ กันน้ำเค็มนะคะ เบรกสูงมาพร้อมน็อปแต่งแขนเกลียว แล้วข้อสำคัญคือได้สี Aurora Limited นะคะ ยิงทรายประกายมุกแบบวิบวับวิบวับนะคะ สีเขาจะเปลี่ยนไปแต่ละองศาที่เวลามันสะท้อนแสงเนี่ย เห็นได้ชัดเลยนะคะ พอเวลาโดนแสงเนี่ยก็จะเป็นประกายลุ้งๆนะคะ ประกายสีแบบทรายๆลุ้งๆหล่อๆนะคะ ตัวนี้ลูกค้าหลายคนชื่นชอบมากนะคะ เพราะว่า น้ำหนักเบานะคะ ดีไซน์สวย ลูกปืนจัดเต็ม เบรกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ ถ้าเอาไปเทียบกับไดว่าหรือชิมาโน่เนี่ย ของค่าย G-Max นี่เบรกสูงนะคะ เบรกสูงกว่าเยอะ หนูชอบมากนะคะ เบอร์พันเนี่ย เอาไปเทียบกับพวกรอกหลักชินี่ก็ต้องแบบ อืมนะ ระดับ ห้าหกพันนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ถึงนะคะ ประหยัดไปเกินครึ่งนะคะ มาพร้อมถุงหุ้มรอกให้นะคะ ถุงฟองน้ำ มาแค่สิบตัวเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีมาอีกแล้วนะ เพราะว่าหมดรอบปีนี้เนี่ยของเขาจะขาดอีกยาวๆนะคะ มาอีกทีน่าจะกลางปีหน้าแล้วก็บริษัทแจ้งว่าปรับราคาขึ้นนะคะ ตัวละประมาณสามร้อยบาทนะคะ ก็สเปคเท่าเดิมแต่ปรับราคาขึ้นนะคะ ในรอบหน้าแต่รอบนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะคะ ก็ลูกค้าที่มองหารอกเกรดพรีเมียม high-end นะคะ เล่นงานสปงสปิว เล่นงานปลานงปลานินเล่นงานปลาช่อนอ่ะจริงๆมันเป็นรอกตีกับปลอมนะคะ แต่หนูรู้สึกว่าเขาไปไปดังสายนี่ด้วยนะ ไปดังสายสปิวก็เยอะนะคะ เพราะว่าดีไซน์มันเท่นะคะ รอกเบอร์พันเนี่ยมันไปได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ จุสายได้เยอะนะคะ อ่ารอบ gear ratio นะคะ ห้าจุดสองต่อหนึ่งนะคะ ลูกปืนสแตนเลสนะคะ สิบเอ็ดบวกหนึ่งตลับนะคะ บอกแล้วนะคะว่าจัดเต็มสุดๆนะคะ เบอร์พันจะเป็นเบอร์ขายดีนะคะ เพราะว่าจะได้มาเป็นน็อปแต่งแบบน็อปตีกับปลอมนะคะ ก่อนตลอดนะคะ อันนี้หนูอ่ะมัดจำบริษัทไว้นะคะ เขาให้มาอีกได้แค่สิบตัวสุดท้ายหมดทั้งประเทศไทยแล้วนะคะ จุสาย ศูนย์จุดสอง ศูนย์ นะคะ หนึ่ง พี อี หนึ่งจุดห้า ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะคะ ถ้า พี อี สอง ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ ถ้า พี อี สองจุดห้า ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะคะ เห็นไหมล่ะ บอกแล้วนะคะ บางคนบอกดูแคลนว่าแบบ เอ้ย ผม รอกเบอร์พันมันจะไปตกใส่สายได้ไม่เยอะนะคะพี่ นี่ใส่ได้เกือบสองร้อยเมตรนะคะ เหลือๆนะคะ ลูกค้าหนูจะชื่นชอบมาก ถ้าใครมีงบอยากจะจัดเป็นชุดแบบ rare item สวยๆนะคะ ใช้กันยาวๆ แนะนำเจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะ รอบสุดท้ายก่อนปรับราคาขึ้นนะคะ กับ G-Max RAIJIN เบอร์พันนะคะ สิบเอ็ด ลูกปืนบวกหนึ่ง เอส ดับเบิลยู นะคะ ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนี่ ลงท้ายมาเลยนะคะ จะไปเล่นงานชายฟงชายฝั่งได้หมดนะคะ ได้หมดนะคะ สวยงามจริงๆนะ ไอ้เรื่องสีประกายเนี่ย หนูบอกเลยนะ ยังไม่มีค่ายไหนเขาทำสีได้ดูแบบดูไฮโซและจริงจังแบบนี้นะคะ ที่ไม่ลอกนะคะ คือมันเป็นสียิงเข้าไปจากในตัวเลยนะคะ เอาเล็บขูดไม่ลอกนะคะ คนละเกรดกับงานหลักร้อยแน่นอนนะ คนละเกรดนะคะ ตัวนี้ควรเทียบกับหลักหลายๆพันนะคะ หนูบอกเลยนะคะ ได้มาจำนวนจำกัดนะคะ ล็อตนี้ล็อตสุดท้ายนะคะ สิบตัวเท่านั้นยังราคาโปรเดิมนะคะ ที่ตัวละ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งตัวเนี่ยจะมีถุงหุ้มรอกอย่างดีให้นะคะ ถุงอย่างเดียวก็ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วอันนี้ให้ไปพร้อมกันนะคะ มาพร้อมประกันบริษัทนะคะ ประกันบริษัท G-Max นะคะ มีปัญหาอะไรสามารถส่งบริษัทได้โดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรตามร้านเลยนะคะ ของเรามันเป็นไวเวิร์นทั่วประเทศแล้วนะคะ สบายๆนะคะ เหมาะมากสำหรับสายตกหมึกช่วงนี้ก็กำลังฮิตนะคะ สายตกหมึกที่หารอกแบบ อยากจะได้รอกเกรดพรีเมียม อ่า สมมุติไปได้ไดว่ามา ในราคาหลักเท่ากัน แต่ลูกปืนน้อยกว่า แล้วก็ไม่ได้ใส่น็อปแต่งมาให้ เขาก็จะมาหาหนูว่าพี่ซื้อน็อปแต่งหน่อย ซึ่งแบบไปซื้อน็อปอีกสามร้อยสี่ร้อยบาทนะ ลูกปืนก็น้อยกว่า หนูก็เลยบอกว่าพี่ทำไมพี่น่าจะซื้อตัวนี้นะ สุดท้ายเขาก็ไปขายตัวนั้นนะคะ แล้วก็มาจัดตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็บอกไว้นะคะ ใครที่พลาดตัวนี้ไปเสียใจแน่นอนนะคะ สีมันสวยจริงๆนะ เนี่ย ขนาดขยับเข้าขยับออกแค่เปลี่ยนมุมนะคะ สีเปลี่ยนเลยนะคะ ผลิต limited นะคะ